อิจฉาใบเตย เพจผู้เสียหายแซะไม่หยุด ใบเตยเอี่ยวคดีดัง Forex แต่คนเอาใจช่วยทั้งประเทศ ยังคงเป็นประเด็นที่หลายคนสนใจอย่างมากสำหรับเรื่องราวของนักร้องดังใบเตยสุธีวันและสามีหนุ่มดีเจแมนที่ล่าสุดมีข่าวลือมาในวันนี้ว่าเตรียมหนีไปสิงคโปร์แล้วซึ่งทั้งทนายเจมส์และลุกน้องชายที่เป็นผู้จัดการของทั้งสองคนก็ได้ออกมาย้ำว่าไม่ได้หนีไปไหนและยังอยู่ที่ไทยงานนี้หลังจากเพจดังได้ออกมาเผยข้อมูลจนหลายคนออกมายันว่าไม่จริงเพจรวบรวมผู้เสียหายจากคดีแชร์ Forex ก็ยังคงแซะสาวใบเตยอยู่ต่อเนื่องล่าสุดได้มีการลงรูปสาวใบเตยที่โผล่ใน IG Story ของน้องชายโดยเป็นสตอรี่ของสาวใบเตยได้แอบถ่ายลูกสาวที่เล่นอยู่และน้องชายของสาวใบเตยก็ได้ถ่ายซ้อนอีกรอบหนึ่งทำให้เห็นว่าสาวใบเตยยังอยู่ที่ไทยอย่างแน่นอนโดยเพจมีการอัปเดตข้อความว่าคุณลุกน้องชายใบเตยออกมาลงสตอรี่ว่าคุณใบเตยและดีเจแมนอยู่บ้านนะครับเจอกันวันที่15กันยายนนี้นะครับอิจฉาใบเตยเลยมีแต่คนเป็นห่วงเป็นใยและช่วยกันดูแลกันทั้งประเทศซึ่งก็มีคนเข้ามาต่อว่าทั้งคู่และบอกว่าจะรอดูบ้างก็บอกว่าทำไมต้องช่วยคนปลอมๆอย่างคอมเมนต์ที่ว่าห่วงก็แต่เฟอร์นิเจอร์แหละกลัวต่อไปจะร้อนเป็นห่วงกันค่อนประเทศเลยเคยเห็นข่าวแวบๆมีทนายเก่งคนหนึ่งบอกว่ายอมรับก็ติดคุกสู้ก็ติดคนทั้งประเทศเขาเอาใจช่วยจ้าไปศาลเสียดีๆดาราให้กำลังใจเพียบใน IG ลองเป็นคนธรรมดาโดนคดีฉ้อโกงประชาชนแบบนี้สิจะมีใครให้กำลังใจไหมรอประมูลอยู่ยึดให้หมด อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ